พระสุริโยไทยนี่ก็เป็นบุคคลที่สายห้าวท่านหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าท่านเก่งมากๆท่านพระปรีชาชาญมากๆในการรบในการตีรันฟันแทงนะครับที่นี่ก็จะเป็นทุ่งภูเขาทองนะครับช่วงนั้นก็มีทัพพม่าของพระมหาอุปราชนะครับมาตั้งค่ายอยู่แถวๆนี้พระนเรศวรท่านก็ได้ทำการปล้นค่ายของพม่านะครับทำแบบกองโจรนะครับท่านจะนั่งทรงม้าไปนะครับเพื่อความคล่องตัวท่านก็จะไปปล้นด้วยตัวเองเลยนะครับท่านก็ทรงพระห้าวเหมือนกันนะครับพระนเรศวรรู้หมดรู้หมดถามอะไรได้หมดแต่ซักผ้าที่ไทยทำไมไปตากที่ลาว ไม่รู้ครับเฉลยครับ
พระเจ้าตากแล้วใครเก็บ
พระเจ้าตากแล้วเก็บเมียพระเจ้าเก็บครับผม ครับผมสวัสดีผู้ชม FC ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทุ่งมะขามหย่องครับผม ที่นี่คือพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยนะครับหรือเรียกว่าทุ่งมะขามหย่องนะครับเป็นสถานที่ชื่อดังเลยนะครับตอนนี้อยู่กับนักเรียนป .5 ได้อะไรบ้างแล้วลูกไปมาเมื่อกี้นี่ ได้ขนมแน่เลยเพราะว่ายังติดปากอยู่เลย <laughs> นะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทย อะไรแล้ว นะที่นี่ก็จะเป็นที่ตั้งทัพพระเจ้าแปรนะครับสมัยนั้นก็เป็นยุคของพระมหาจักรพรรดินะครับพอได้ฤกษ์งามยามดีแล้วพระมหาจักรพรรดิก็ยกทัพเข้ามาเพื่อที่จะมารบกับพระเจ้าแปรที่นี่นะครับที่นี่เป็นที่ตั้งทัพของพม่านะทุ่งมะขามหย่องที่เนี่ยสมัยนั้นก็สมัยของพระมหาจักรพรรดิแล้วก็พระสุริโยไทยนะครับพระสุริโยไทยก็เป็นภรรยาของพระเจ้าอยู่หัวนะไม่รู้ว่าราชาศัพท์เรียกว่าอะไรนะครับพอพระมหาจักรพรรดิมาลบกับพระเจ้าแปรก็ไม่ได้ให้พระสุริโยไทยมาด้วยนะครับเพราะว่าพระสุริโยไทยนี่ก็ เป็นบุคคลที่สายห้าวท่านหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าท่านเก่งมากๆท่านพระปรีชาชาญมากๆในการรบในการตีรันฟันแทงนะครับท่านพระมหาจักรพรรดิท่านทรงเป็นห่วงความปลอดภัยก็เลยไม่ได้ให้มาด้วยนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นห่วงพระมหาจักรพรรดินะพระสุริโยไทยท่านก็เลยแต่งกายเป็นชายนะครับแล้วก็นั่งช้างมานะแอบมานะครับต้องเรียกว่าแอบมาช่วงที่พระมหาจักรพรรดิได้รบกับพระเจ้าแปรอยู่นั้นนะครับช่วงที่กำลังจะเพียงพล้ำพลาดท่าให้กับพระเจ้าแปรนั้นนะครับนะพระสุริโยไทยท่านก็ใส่ช้างเข้ามากันไว้นะครับมาบล็อกไว้เพื่อไม่ให้พระมหาจักรพรรดิเกิดอันตรายนะแล้วก็ท่านก็โดนพระแสงของ้าวนะฟันเข้าไปขาดสะพายแล่นแล้วก็ทำให้สิ้นพระชนไปนะครับที่นี่ก็เลยได้เป็นพระราชานุสาวรีย์พระสุริโยไทยนะครับที่นี่ทุ่งมะขามหย่องนะครับมีประวัติเยอะนะครับทั้งประวัติของพระสุริโยไทยและก็ประวัติของทุ่งมะขามหย่อง สำหรับประวัติของทุ่งมะขามหย่องที่นี่ก็จริงๆแล้วก็มีโครงการจากผู้นำประเทศหลายสมัยนะครับแล้วก็มีพระราชดำริจากในหลวงร.9นะครับให้สร้างเป็นแก้มลิงนะครับหนูรู้จักแก้มลิงไหมลูก
ไม่รู้จักค่ะ
หนูรู้จักแก้มลิงไหม ไม่รู้จักใครรู้จักแก้มลิง ใครรู้จักแก้มลิงให้5 บาท
แก้มลิงก็แก้มลิงครับ
แก้มลิงคือแก้มลิงแก้มลิงคืออะไร
จัก
ไม่มีใครรู้จักแก้มลิงนะครับที่เขาเรียกว่าแก้มลิงเพราะว่าเป็นสถานที่กักตุนนะครับสังเกตดูเวลาที่ลิงมันกินอะไรมันจะเข้าปากไปแล้วมันจะไม่เคี้ยวกลืนเลยนะมันจะตุนไว้ที่แก้มมันแก้มพองๆนะเคยเห็นไหมลูก สมมติเราโยนถั่วให้มันมันก็จะไม่กินค่อยๆกินทีละเม็ดหรอกมันจะเอาเข้าไปตุนในแก้มมันเยอะๆจนแก้มป่องลองทำแก้มป่องแก้มลิงนี่นี่แหละแก้มลิง นี่แหละครับเขาก็จำลองลักษณะของการตุนไว้ในแก้มของลิงเนี่ยเขาเรียกว่าแก้มลิงที่เรียกว่าแก้มลิงเพราะว่าเป็นสถานที่กักเก็บน้ำนะครับใช้กักเก็บน้ำเฮ้ยเขาถ่ายรูปกันแล้วเร็วๆๆลักษณะของแก้มลิงก็คือจะเป็นสถานที่กักเก็บน้ำนะครับนะเวลาที่น้ำหลากนะที่อยุธยาก็จะมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านนะครับทั้งแม่น้ำทางเหนือบ้างภาคกลางบ้างก็จะไหลมารวมกันมากองเอเล่กันที่นี่นะครับก็จะทำให้น้ำท่วมนะครับเขาก็จะผันน้ำนะครับในหลวงร.9ท่านก็มีพระบรมราชานุญาตให้สามารถผันน้ำเข้ามาเก็บในแก้มลิงนี้ได้นะครับนะเวลาที่น้ำหลากมาก็ปล่อยน้ำเข้ามาในนี้ส่วนเวลาที่หน้าแล้งก็สามารถสูบน้ำที่นี่เข้าไปใช้ออกไปใช้ได้นะครับที่นี่ทุ่งมะขามหย่องนะครับ มาอยุธยากี่ทีก็ไม่เคยผิดหวังนะครับเรื่องอากาศวันนี้เอาเรื่องเลย <laughs> ครูหมูยิ่งเป็นคนผิวคล้ำอยู่แล้วนะครับนะแล้วเวลาโดนแดดนี่มันจะดำปิดปีเลยนะครับ กว่าจะฟื้นตัวก็เป็นเดือนเอาเรื่องเอาเรื่อง สูงเด่นเป็นสง่าครูหมูนึกถึงเจดีย์ยุทธหัตถีที่สุพรรณบุรีนะครับที่ดอนเจดีย์ก็จะมีรูปปั้นทรงช้างแบบนี้นะครับ ที่นี่คือพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ จะสังเกตเห็นว่า signature ของพระนเรศวรเลยก็คือต้องมีไก่นะครับ <laughs> มีไก่เยอะแยะมากมายเลยนี่ไก่ใหญ่ๆคุณหมูไม่รู้ว่าเป็นของหน่วยงานราชการทำมาประดับหรือว่าเป็นของชาวบ้านนำมาแก้บนมาถวายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ประวัติของที่นี่เท่าที่รู้มาก็จะเป็นในเรื่องราวของ พระแสงดาบคาบค่ายนะครับถ้าใครเคยได้ยินคำว่าพระแสงดาบคาบค่ายนะก็จะเป็นเมื่อสมัยนั้นน่าจะเป็นพระมหาอุปราชหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพระมหาอุปราชาของทางพม่านะมาตั้งทัพเพื่อที่จะรอโจมตีกรุงศรีอยุธยานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวถัดมาจากเหตุการณ์พระสุริโยไทยนะครับช่วงนั้นก็มีทัพพม่ามาตั้งค่ายที่เนี่ยที่ทุ่งเนี่ยนะครับที่นี่ก็จะเป็นทุ่งภูเขาทองนะครับช่วงนั้นก็มีทัพพม่าของพระมหาอุปราชนะครับมาตั้งค่ายอยู่แถวๆนี้ นะแล้วก็ พระนเรศวรท่านก็ได้ทำการไปปล้นค่ายของพม่านะครับการปล้นก็ทำแบบกองโจรนะครับถ้าใครเคยดูเรื่องพระนเรศวรก็จะเห็นว่าท่านจะนั่งทรงม้าไปนะครับเพื่อความคล่องตัวนะไม่ทรงช้างไปไม่ยกทัพไปนะครับท่านก็จะไปปล้นด้วยตัวเองเลยนะครับนะท่านก็ทรงพระห้าวเหมือนกันนะครับพระนเรศวรนะครับเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งมากๆนะครับนะไปปล้นด้วยตัวเองท่านก็จะปีนกำแพงขึ้นไปเพื่อที่จะเข้าไปในค่ายของพม่านะครับแล้วก็ใช้วิธีการคาบดาบนะครับทางพม่าก็จับได้นะครับก็ต่อสู้กันท่านก็โดนอาวุธแทงแล้วก็ร่วงลงมาจากกำแพงนะครับเหตุการณ์นั้นก็เป็นเหตุการณ์ของพระแสงดาบคาบค่ายนะครับที่เห็นอยู่ในหนังนะครับ พอดีมีเด็กๆถามว่าอะไรนะสมัยก่อนเขาชอบเลี้ยงไก่เขาเลี้ยงไก่ใช่ไหมที่เห็นไก่เยอะๆนี้เพราะว่าพระนเรศวรท่านเป็นคนที่ใจกล้ากล้าได้กล้าเสียท่านก็เลยเป็นคนชอบตีไก่พนันตีไก่อะไรไปเล่นพนันเหมือนเดี๋ยวนี้มีการพนันตีไก่กันก็มีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วประวัติก็คือพระนเรศวรท่านทรงเลี้ยงไก่แล้วก็ไปตีชนะฝั่งพม่าก็เลยมีชื่อเสียงทางด้านตีไก่ประมาณนี้นะรู้หมดรู้หมดถามอะไรได้หมดแต่ตอนนี้หนวกหูมากไม่น่าบอกมาเลยว่าตีได้
รู้ได้ไง
ที่ไทยทำไมไปตากที่ลาวคะ
ซักผ้าที่ไทยทำไมไปตากที่ลาว ไม่รู้ครับเฉลยครับ
หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอา
พระเจ้าตากแล้วใครเก็บ
พระเจ้าตากแล้วไงเก็บเมียพระเจ้าเก็บครับผม พอแล้วที่นี่ก็จะมีการทำเป็นรูปสำริดนะครับรูปโลหะสำริดขออนุญาตเคาะดูนะครับ รูปโลหะสำริดแล้วก็บ่งบอกเรื่องราวต่างๆไว้โดยรอบเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นรูปสำริดนะครับนิ่งกิ๊บเลยอ้าวนึกว่ารูปปั้นเคยมีคนถามว่าทำไมหางม้าต้องตั้งแน่ทำไมหางม้าไม่ตกม้าปลอมหรือเปล่าเป็นเรื่องราวต่อเนื่องจากวงเวียนใหญ่นะครับวงเวียนใหญ่ก็น่าจะมีรูปปั้นแบบเดียวกันนะก็คือที่เขาเล่าว่าที่หางม้าตั้งนี่ก็เพราะว่าเป็นการแสดงถึงความตื่นตัวความเคลื่อนไหวความองอาจนะความเก่งกาจของม้าอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นม้าหางตกม้ามันจะหงอยครับผมเขาก็เลยไม่ให้ม้าหางตกนะครับ อันนี้เขาก็จะทำเป็นมีดาบมาตั้งโชว์นะครับเพื่อแสดงเป็นสัญลักษณ์ของสถานที่ของเรื่องราวของพระแสงดาบคาบค่ายของสมเด็จพระนเรศวรนะครับผมทุกคนทางนู้นก็จะเป็นพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตงนะครับส่วนฝั่งนี้ไม่แน่ใจว่าอันนี้น่าจะเป็นหมวกนะครับอะไรเหรออะไรเหรอ2570 <laughs> มาทำไมแม่นางมาจากไหน <laughs> อยู่ครับข้าวหมดข้าวหมด ก๋วยเตี๋ยวได้ไหม กินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยากัน ตอนนี้เราสคิปข้ามภูเขาทองมาที่วัดพระศรีสรรเพชรเลยนะครับเอาร่มมาจากไหนครับ
ยืมเขา
เขามีร่มให้ยืมนะครับนี่ต้องบอกว่าร่มมีเป็นร้อยคันเลยนะครับมีแต่พวกกากๆเท่านั้นแหละที่ใช้ร่มใช่ไหมลูกเราไม่ใช้ครับเราจะร้อนไปด้วยกันนะครับเราตั้งใจไม่หยิบมาใช่ไหมเปล่าครับลืมครับ สำหรับวัดพระศรีสรรเพชญนี่ก็คุณหมูก็เคยถ่ายคลิปให้ดูแล้วครั้งหนึ่งนะครับตอนที่มาทำบุญ9วัดนะครับแต่ว่าไม่รู้จำไม่ได้ว่าเล่ารายละเอียดหรือเปล่าที่นี่เป็นเขตวังหลวงเขตพระราชฐานเลยข้างในนะครับเป็นตัวเมืองชั้นในเลยเมื่อกี้ที่เราไปก็จะเป็นทุ่งที่ทำการศึกนะครับนะเพราะว่าเวลาที่พม่ามาโจมตีอยุธยาก็จะเป็นตั้งค่ายบริเวณรอบๆเมืองก่อนนะครับเพื่อเตรียมพร้อมเตรียมตัวนะครับไม่ใช่ว่าเขาเดินทางมาจากเมืองเขาแล้วจะเข้าตีได้เลยอันนี้ไม่ใช่นะครับว่าต้องมีการเตรียมการศึกก่อนนะครับดูลาดเราดูทิศทางลมดูนู่นนี่นั่นนะครับเตรียมความพร้อมก่อนเขาก็จะตั้งค่ายตั้งทัพอยู่รอบเมืองนะครับนะแล้วก็จะมีประวัติเรื่องของพระมหากษัตริย์ของเราก็เข้าไปตีนะครับเข้าไปตีค่ายเขาเข้าไปรบเข้าไปทำการยุทธหัตถีที่เขาตั้งค่ายนั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆภายนอกเมืองแต่ว่าที่นี่ก็จะเป็นเขตโซนในเมืองครับผมนะที่นี่ก็จะเป็นเขตที่ปกป้องอย่างดีนะครับนะก็จะมีคูเมืองล้อมรอบแล้วก็มีกำแพงเมืองล้อมรอบด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่วายที่จะโดนทำลายได้นะครับเพราะว่ามันมีเทคโนโลยีปืนใหญ่เข้ามาครับผมถ้าจำไม่ผิดนะที่นี่ก็จะโดนถล่มด้วยค่ายปืนใหญ่ที่ตั้งอยู่ที่วัดหน้าพระเมรุนะครับวัดหน้าพระเมรุก็จะอยู่นอกคูเมืองฝั่งนู้นนะครับก็จะยิงถล่มเข้ามาพอเขาตีกำแพงแตกแล้วก็ฝ่ากำแพงเมืองเข้ามาได้แล้วเขาก็จะเข้ามาทำการบุกทำลายแล้วก็เผาวอดวายเลยนะเพื่อไม่ให้เมืองตั้งหลักได้นะครับเพื่อไม่ให้กรุงศรีอยุธยาตั้งหลักได้ตั้งตัวได้นะครับประมาณนี้เนาะเราก็เลยเห็นเป็นสภาพตามที่เห็นนะครับสภาพก็จะไม่สมบูรณ์แล้วก็ไม่เป็นรูปเป็นร่างอะไรตอนนี้ก็จะดูแบบเหมือนโดนทำลายนะครับแล้วก็เขาก็จะได้แต่สันนิษฐานว่าน่าจะมีเค้าโครงเป็นแบบนู้นแบบนี้โดยการสร้างเป็นโมเดลจำลองไว้นะครับนะประวัติแค่นี้นะครับพอคร่าวๆเดี๋ยวคุณหมูอินเสิร์ตภาพสวยๆให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับโบราณสถานแห่งนี้วัดพระศรีสรรเพชญครับผม เอาจริงฝั่งนี้คุณหมูไม่เคยเข้ามาเลยนะครับ <laughs> ว่าไงลูก อ้าวไม่คุย หมาไม่เล่นด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวลากันเลยแล้วกันนะครับสำหรับที่นี่วัดพระศรีสรรเพชญสถานีต่อไปก็จะเป็นตลาดน้ำอโยธยานะครับพาเด็กๆไปละลายซับกันสักหน่อยก่อนกลับบ้านนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือพี่น้อง FC ประจำที่ติดตามเราที่ช่อง YouTube ประถม อินดี้นะครับขอบพระคุณมากๆไม่ว่าเราจะทำคลิปอะไรท่านก็ติดตามไปดูกันหมดเลยนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับทำให้เรายืนหยัดได้ถึงทุกวันนี้นะครับแม้ว่าบางทีมันจะล้มลุกคลุกคลานไปบ้างนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ